สวัสดีครับณภัทรวงศ์สุวรรณครับ
สวัสดีค่ะ พรรณการมาทวนค่ะ
สวัสดีค่ะศิริยาพรจึงทองสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดาริชาสุดมพฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับอ่านาย Thammarak Kaeomisri ครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกเราครับ เส้นนี้ต้องยืดครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลักความสำคัญของการยืดครับอ่าเราจะมาเรียนรู้ถึงวัตถุประสงค์ของการยืดนะครับ รวมไปถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ รวมถึงผลเสียด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง และเราจะได้เรียนรู้ถึงท่าทางการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเรียนรู้ถึงหลักความสำคัญของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะเป็นสิ่งจำเป็นในการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาให้มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สร้างความได้เปรียบในการเคลื่อนไหวเพราะว่าจะช่วยให้เอ็นข้อต่อแล้วก็ใยเส้นกล้ามเนื้อเออเส้นใยกล้ามเนื้อขออภัยค่ะที่ได้รับการยืดเหยียดมีความยาวและมุมการเคลื่อนไหวที่ดีทำให้สามารถช่วยป้องกันการฉีกขาดของเส้นใยกล้ามเนื้อแล้วก็ลดการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
โดยปกติแล้วนะครับ เราทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ ในการอบอุ่นร่างกายหรือว่าเรียกว่า warm up นะครับ ซึ่งจะใช้หลักการหลักการเหยียดแบบ dynamic stretching นะครับ แต่พอเราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ หลักต่อมาคือเราต้องมา cool down กล้ามเนื้อนะครับ หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ โดยใช้หลักการแบบค้างอยู่กับที่นะครับ หรือว่า static stretching ครับผม
การยืดกล้ามเนื้อคืออะไรนะคะ ก็จะมีหนึ่งเพื่อป้องกันอันตรายหรือลดการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับข้อต่อและกล้ามเนื้อ และข้อสองนะคะก็จะเป็นการพัฒนาระบบการทำงานของร่างกายและการเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นและข้อสามค่ะทำให้เกิดการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อและลดการคั่งของกรดแลคติกหลังการออกกำลังกายค่ะ
ต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้ท่าทางการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ อ่าโดยวันนี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเราครับก็คือคุณพิชยามาทุพันธ์ครับ ขอ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พิชยามาทุพันธ์นะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับท่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ และความสำคัญนะคะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนการออกกำลังกายและ การเล่นกีฬานะคะ มีความสำคัญเพราะว่าจะช่วยลดอาการบาดเจ็บนะคะ และเป็นการเตรียมพร้อมของการ ที่จะไปออกกำลังกายและการเล่นกีฬาค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะแนะนำวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอนะคะ โดยการที่เราจะเอามือไปวางไว้ตรงศีรษะของอีกฝั่งนะคะ แล้วก็เอียงไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ทำซ้ำประมาณ สี่ถึงห้า รอบ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ สลับซ้ายขวาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ <coughs> เป็นการนำท่านำมือประสานไว้ที่หลังท้ายทอยศีรษะนะคะ แล้วก็ก้มหัวลงนะคะ ให้รู้สึกตึงระหว่างคอนะคะ ท่านี้ก็ทำค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที แล้วก็ทำประมาณ สี่ถึงห้า รอบเหมือนกันค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังและสะโพกนะคะ โดยท่านี้นะคะจะเป็นการท่าแรกนะคะ จากรูปแรกจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ โดยที่นั่ง โดยที่ตัวเราจะนั่งบนเก้าอี้ แล้วก็ยกแขนข้างใดข้างหนึ่งนะคะ พาดไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอามือเท้าเก้าอี้ไว้หรือไม่เท้าก็ได้และเอียงตัวไปนะคะ ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ โดยทำซ้ำประมาณ สี่ถึงห้า รอบ แล้วก็สลับข้างกันค่ะ ส่วนอีกท่านะคะจะเป็นท่ายืดสะโพกนะคะ โดยการที่นั่งบนเก้าอี้แล้วนำขาข้างใดข้างหนึ่งมาพาดไว้บนขาอีกข้างนะคะ แล้วก็นั่งหลังตรงแล้วก็กด เอ่อ หัวเข่าแล้วก็ปลายข้อเท้า กดข้อเท้าไว้นะคะ ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ ทำ สี่ถึงห้า รอบค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ท่า ท่านี้นะคะ ท่าต่อไปก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า แล้วก็ต้นขาด้านหลังค่ะ จากภาพแรกนะคะ คือการยืดต้นขาด้านหน้านะคะ โดยการที่เราจะหาที่ยึดเกาะไว้เป็นเก้าอี้หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ยกขาข้างใดข้างหนึ่งมาไว้ที่ข้างหลัง แล้วก็จับบริเวณข้อเท้านะคะ ให้รู้สึกว่าตึงๆหน้าขานะคะ ถ้าไม่รู้สึก ถ้ารู้สึกน้อยหรือไม่รู้สึกก็สามารถยกไปข้างหลังได้อีกค่ะ ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ สี่ถึงห้ารอบแล้วก็สลับข้างได้ค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นการยืดต้นขาด้านหลังนะคะ โดยที่เราจะนั่งบนพื้นหรือบนเบาะอะไรก็ได้ค่ะ พับขาอีกข้างหนึ่งไว้ด้านใน แล้วก็ยืดขาอีกข้างหนึ่งไปข้างหน้า แล้วก็เอาปลายมือนะคะ ไปแตะปลายเท้าหรืออาจจะเลยก็ได้ค่ะ ให้รู้สึกว่าตึงๆที่ต้นขาด้านหลังนะคะ ก็ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ ทำซ้ำ สี่ถึงห้ารอบค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นการท่ายืดกล้ามเนื้อน่องนะคะ โดยท่านี้นะคะ เราจะเอามือดันไว้ที่กำแพงนะคะ แล้วก็งอขาด้านหน้า ทำเป็นเท้าหน้าเท้าหลังเท้านำเท้าตามก็ได้ค่ะ แล้วก็พองอขาด้านหน้าแล้วด้านหลังก็วางวางเท้าให้ติดไว้กับพื้นนะคะ แต่ว่าต้นขาต้องตึงทั้งขาเลย จะทำให้รู้สึกถึงแบบว่าการเกร็งน่องนะคะ ก็ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สี่ถึงห้ารอบ แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะท่าต่อไปนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนนะคะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อแขนนะคะ เราก็จะยกแขนมาระดับข้างหน้านะคะ ปลายมืออยู่ระดับสายตา แล้วก็คว่ำหรือหงายมือก่อนก็ได้ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับไว้ตรงปลายมือ แล้วก็ดันไปข้างหลัง หรือว่าอีกท่าหนึ่งก็กดไปข้างหน้านะคะ จะได้ยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนค่ะ ปลายแขนค่ะ ทำซ้ำ สี่ถึงห้ารอบ แล้วค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ ท่าต่อไปค่ะท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อไหล่ สะบักและหน้าอกนะคะ โดยท่านะคะ ก็จะเป็นการยกแขนขึ้นแล้วงอข้อศอกพับไปด้านหลังนะคะ ทำแบบว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกประมาณตึงๆหัวไหล่ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สี่ถึงห้ารอบ แล้วก็เปลี่ยนข้างกันค่ะ แล้วก็การยืดหน้าอกนะคะ เราอาจจะเอา ท่าที่ยืดหน้าอกนะคะ เราอาจจะเอาแขนไปเท้าไว้กับเสา แล้วตั้งฉาก สี่สิบห้า องศา แล้วก็ดันหน้าอกตัวเองมาไว้ข้างหน้านะคะ อาจจะทำให้รู้สึกตึงๆตรงนี้ หรือไม่ ถ้าไม่มีแบบว่าจุดยึดที่เอาแขนเท้าไว้นะคะ ก็สามารถนำมือประสานกันไว้ข้างหลัง แล้วก็ยกแขนขึ้นได้ค่ะ ก็ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ ทำ สี่ถึงห้า รอบ โดยแต่ละท่าที่พูดมานะคะ ที่ให้ทำ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ เป็นเพราะว่าจะเป็นการทำแบบสแตติกนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราอยากจะถามเพื่อนๆทุกคนครับว่ามีใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไหมครับ
ก็อยากถามคุณพิชยานะคะว่าแบบว่าก่อนออกกำลังกายนะคะถ้าเราไม่ได้มีการแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะจะมีผลเสียอะไรไหมคะที่ตามมาค่ะ
ถ้าไม่ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะคะ ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บในกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราจะใช้งานได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางบ้านมีใครอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับพวกเราขอวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพิชยามาทุพันธ์นะครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับท่าทางการยืดในชีวิตประจำวันครับเพื่อเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันประจำวันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรากลุ่มเส้นนี้ต้องยืดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ